โอมชานติ วันนี้วันที่ 28 เดือนเมษายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน อย่าได้มีความรักต่อร่างกายที่เสื่อมสลาย ให้มีความรักต่อผู้ที่ปราศจากร่างผู้เดียวเท่านั้น แม้ในขณะที่เห็นร่างกายของใครบางคนก็อย่าได้เห็นมัน คำถามความพยายามอะไรที่ลูกจะต้องทำที่จะทำความสะอาดสติปัญญาของลูก อะไรคือสัญลักษณ์ของสติปัญญาที่สะอาด คำตอบโดยการอยู่ในสำนึกดวงญาณเท่านั้น สติปัญญาของลูกจะกลับมาสะอาด ลูกๆที่มีสำนึกดวงญาณเช่นนั้นพิจารณาตัวเขาเองว่าเป็นดวงญาณและมีความรักต่อพ่อผู้เดียวเท่านั้น พวกเขานั้นจะฟังพ่ออย่างไรก็ตามผู้ที่มีสติปัญญาที่โง่เขลามีความรักต่อร่างกาย พวกเขานั้นจะตกแต่งร่างกายของเขาอยู่เรื่อยๆ สาระของคุณธรรมจุดแรก อย่าได้ทำให้มนุษย์ใดๆมาเป็นที่ค้ำจุนของลูก อย่าได้มีความรักต่อร่างของใครใดๆ ความรักในหัวใจของลูกจะต้องอยู่กับพ่อผู้เดียวเท่านั้น อย่าได้ติดกับอยู่ในรูปและหรือนามของใคร จุดที่สองจงสนใจในการที่จะรักษาชาร์ตการจดจำของลูก อย่าได้ขี้เกียจในนี้ ตรวจสอบชาร์ตของลูกดู สติปัญญาของฉันนั้นถูกดึงไปหาใครไหม เวลาของฉันนั้นสูญเปล่าไปมากเท่าไหร่ ฉันได้จดจำพ่อ ผู้ที่ให้ความสุขกับฉันได้นานเท่าไหร่ พร ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเบาตลอดเวลาและเต็มไปด้วยความสำเร็จโดยการดูแลบ้านเรือนทางกายของลูก และครอบครัวอันสูงส่งของลูกอย่างเท่าๆกัน ลูกๆทั้งหลายนั้นได้ถูกให้งานรับใช้สองชั้นทำที่จะดูแลการเลี้ยงชีพทางกายของลูก แล้วก็ยังการเลี้ยงชีพทางจิตวิญญาณของลูก อย่างไรก็ตามจะต้องมีเวลาเท่าๆกันที่ให้และความใส่ใจต่องานรับใช้ทั้งสองชนิด ถ้าเข็มของสีหมัดนั้นถูกทำให้สมดุลอย่างดี ทั้งสองด้านต่อมาก็จะเท่ากัน อย่างไรก็ตามเมื่อลูกพูดถึงบ้านของลูก ลูกนั้นก็มาเป็นผู้ครองเรือน และข้ออ้างของลูกทั้งหมดต่อมาก็จะเริ่มขึ้น ดังนั้นให้มีสำนึกรู้ของการอยู่อย่างเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ ไม่ใช่ผู้ครองเรือน และรักษาความสมดุลในทั้งบ้านของลูกและครอบครัวอันสูงส่งของลูก แล้วต่อมาลูกก็จะคงอยู่อย่างเบาและเต็มไปด้วยความสำเร็จตลอดเวลา คติพจน์ เพื่อที่จะมาในระดับแรกๆจงมาเป็นผู้พิชิตการสัมผัสทางกายของลูกและยังเป็นผู้พิชิตมายาด้วยอัจฉะ โอมชานติ